ควรใส่น้ำเยอะนะคะ ถ้าใส่น้ำเยอะแล้วเดี๋ยวมันจะไม่อร่อย มันจะไม่เข้มข้นค่ะเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมนูวันนี้ของเรานำเสนอเมนู ต้มเค็มปลาสลิดใส่ใบมะขามอ่อนนะคะ วัตถุดิบของเรามีอะไรบ้างก็จะมีกะทิสดค่ะเพื่อนๆนะคะ กะทิสดเนาะโอเค แล้วก็มี ถั่วฝักยาวค่ะ แล้วก็มีใบมะขามนะคะ เป็นใบมะขามอ่อนของเรานะคะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ อยากให้หอมๆก็ใส่ผักชีนะคะ ลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็มีใบมะกรูดค่ะเพื่อนๆ ใบมะกรูดของเรานะคะ ก็ตามด้วยที่ขาดไม่ได้แน่นอนคือปลาสลิดค่ะ ปลาสลิดของเราอันนี้ก็คือใช้ปลาสลิดแบบ ที่เราตากแห้งๆเลยนะคะ แห้งมากๆนะคะ แล้วจะอร่อยนะคะ เอาเวลาเราลงไปต้มแล้วจะอร่อยมากๆนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็ตามด้วยตะไคร้นะคะ ตะไคร้ของเราก็เอามาทุบนะคะ มาทุบแต่ก็ จะหั่นลักษณะประมาณนี้นะคะ ความยาวนะเพื่อนๆ ที่ขาดไม่ได้ที่บ้านนะคะ ก็จะใส่พริกสดลงไปด้วย เพิ่มความเผ็ดหอมของพริกนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยเกลือป่นนะคะ เกลือป่นค่ะนะคะ น้ำปลานะคะ ขาดไม่ได้แน่นอนคือน้ำปลานะคะ อ่าแล้วก็มีข่าด้วยนะคะ เพื่อนๆใส่ข่าด้วยนะ แล้วก็ หอมแดงค่ะ เอามาบุบเนาะ ทุบเล็กๆน้อยๆค่ะ ไม่ต้อง ทุบเยอะนะคะ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบทานหวานก็ใส่น้ำตาลลงไปเล็กน้อยนะคะ ชอบทานหวานก็ใส่น้ำตาลลงไป แต่สูตรนี้จะไม่ใส่มะขามน้ำมะขามเปียกนะคะ เพราะทางบ้านจะไม่ชอบกินเปรี้ยวมากนะคะ โอเคเนาะ เราทำตามฉบับของเราไปชมกันเลยค่ะว่าทำกันยังไงค่ะเพื่อนๆ โอเค ตั้งหม้อใส่น้ำนะคะ น้ำอันนี้เป็นหางกะทินะคะเพื่อนๆ วันนี้เราใช้กะทิสดนะคะ เนาะ โอเค เดี๋ยวตั้งให้ตรงๆนะเพื่อนๆ โอเค อ่า แล้วก็ใส่ ตะไคร้ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ใส่ตะไคร้ลงไปเลยนะคะ ลงไปต้มนะ จะได้หอมๆนะ ใส่ข่าลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่ข่าลงไปนะคะ หอมแดงลงไปเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ทำต้มเค็มนี้เครื่องจะเยอะหน่อยนะเพื่อนๆ ใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ โอเค เดี๋ยวรอให้เดือดนะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะคะ เราถึงจะใส่เนื้อปลาลงไปต้มนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะเพื่อนๆ กะทิของเราก็ใกล้จะเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็ใส่เนื้อปลาลงไปเลยค่ะ เนื้อปลาสลิดนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ ถั่วฝักยาวที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ต้มไปสักพักนะคะ เดี๋ยวถั่วฝักยาวมันก็จะยุบนะคะเพื่อนๆ ค่อยๆต้มค่ะเพื่อนๆ ต้มจนถั่วฝักยาวมันนิ่มนะคะ ถ้าถั่วฝักยาวที่เราเก็บมาใหม่ๆสดๆนะคะเพื่อนๆ มันจะอร่อยมากเลยเวลาต้มนะคะ โอเค เดี๋ยวรอสักพักนะคะ เราถึงจะปรุงรสนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาชมกันต่อนะคะ เราก็ใส่พริกลงไปได้เลยนะคะเพื่อนๆ จะได้ออกเผ็ดๆนิดๆนะคะ ส่วนกะทิสดนี้เดี๋ยวใกล้เสร็จเราถึงจะใส่ลงไปนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแตกมันนะคะ มันจะไม่อร่อยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไว้ใส่ตอนท้ายๆนะคะ ค่ะมาถึงขั้นตอนนี้นะคะเพื่อนๆ เราปรุงรสได้เลยนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปเลยค่ะ ใส่เกลือนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยนะคะ สังเกตได้เลยนะคะเพื่อนๆ พอต้มไปสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ ถั่วฝักยาวมันจะเริ่มยุบตัวเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาต้มเราไม่ควรใส่น้ำเยอะนะคะ ถ้าใส่น้ำเยอะแล้วเดี๋ยวมันจะไม่อร่อย มันจะไม่เข้มข้นค่ะเพื่อนๆนะคะ ค่ะ ต้มต่อนะคะเพื่อนๆ ต้มจนกว่าถั่วฝักยาวมันจะนิ่มนะคะ หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ หอมเครื่องเครื่องเทศนะคะ หอมข่าขมิ้นอ่ะหอมข่านะคะ ตะไคร้นะคะ หอมมากเลยนะคะ หอมแดงก็กลิ่นก็เริ่มโชยออกมาแล้วนะคะ จะมีกลิ่นกะทินิดๆออกมาแล้วค่ะนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ค่อยๆต้มค่ะเพื่อนๆ แต่ตามหลักสูตรนี้มันต้องใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ ชิมแล้วได้รสชาติแล้วค่ะเพื่อนๆ ค่ะ พอถั่วของเราก็เริ่มที่จะ นิ่มแล้วนะคะ เราก็ใส่ใบมะขามอ่อนลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ที่ไม่ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ เพราะว่าใบมะขามอ่อนเนี่ย เวลาใส่ลงไปแล้วนะคะ มันก็จะมีรสเปรี้ยวแล้วค่ะ นะคะ ถ้าใส่น้ำมะขามเปียกลงไปอีก มันก็จะทำให้เปรี้ยวมากขึ้นนะคะเพื่อนๆ นะคะ โอเค ขั้นตอนสุดท้ายของเราก็คือใส่กะทิสดลงไปเลยนะคะ หัวกะทิเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ มันก็จะพอดีเห็นไหมคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ ต้มเค็มปลาสลิดใส่นะมะขามอ่อนนะคะ โอเค ต้มให้เดือดเลยค่ะเพื่อนๆ ลองชิมอีกสักรอบหนึ่งนะคะ อร่อยแล้วค่ะ มันมากเลยเพื่อนๆ โอเคของเราได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆ รสชาติอร่อยแล้วค่ะเพื่อนๆ มีเปรี้ยวนิดๆนะคะ อ่ารสชาติที่บ้านทำก็จะเป็นรสชาติออกเค็มนะคะ หวานนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เปรี้ยวนิดหน่อยพอแล้วค่ะนะคะ จะไม่แบบสามรสเอ่อจะไม่ไม่ใช่สามรสเท่ากันนะคะ โอเค ปิดไฟได้เลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เราก็ตักเสิร์ฟเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ร้อนๆเลยค่ะเพื่อนๆ น่าทานมากๆเลย ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้หมิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ นี่เลยนะคะเพื่อนๆ โอเคเนาะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ